สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มก็จะพาเพื่อนๆมาทำอั่วดอกแคป่านะคะ เป็นอาหารตามฤดูกาลค่ะ ปีหนึ่งมีให้กินแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ก็เป็นการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราทำเสร็จแล้วเราสามารถเก็บไว้กินนานๆได้ เครื่องปรุงก็คือเหมือนทำไส้อั่วทุกอย่างค่ะแต่พิเศษอยู่ตรงที่เราไม่ไม่เอาไส้นะคะ นี่ก็เป็นพระเอกของเราค่ะ ดอกไม้เขาเรียกพระเอกหรือนางเอกดีคะ นี่คือนางเอกของเราดีกว่านะคะ ก็คือดอกแคป่าค่ะ มันจะเป็นไม้ยืนต้นที่อยู่กลางป่านะคะ อ่า ดอกเขาจะเป็นเหมือนปากแตรค่ะ รสชาติจะมีติดขมนิดๆ แต่เวลาเรามาปรุงอาหารเสร็จแล้วเขาจะไม่มีรสขมเท่าแคนานะคะ แล้วก็มันจะมีสรรพคุณทางยา ตัวนี้นี่เขาจะช่วยผู้หญิงนะคะ เลือดลมไม่ค่อยดีนะคะ ตัวนี้ ในนี้ก็มีง่ายๆค่ะ มีในครัวของป้าส้มเองนะคะ มีพริกแกงเผ็ดเหนือนะคะ พริกแกงแดงนะคะ หมูสามชั้นค่ะ ปกติเขาจะใช้มันหมูผสมกับหมูบด ถ้าใช้หมูบดอย่างเดียวมันก็แข็งไป แล้วก็มันไม่มีความอร่อยนะคะ เวลาทำไส้อั่วมันต้องติดมันนิดๆ แต่ป้าส้มใช้หมูสามชั้นนะคะ หมูบดค่ะ ผงปรุงรสหมูนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลปึกนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ทุกอย่างเทเทลงไปหมดเลย โอเค น้ำตาลปึกลงไปนะคะ ผสมหั่นละเอียดแล้วค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเกลือนะคะ ผงปรุงรสครึ่งเดียวก่อนนะคะ กลัวมันเค็ม โอเค พริกใส่หมดเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ โอเค ใบมะกรูดซอยนะคะ โอเค
อือฮึ ทีนี้เราก็จะเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่เราจะไปยัดไส้นะคะ อันนี้คือป้าส้มกะด้วยคือหมูหนึ่งโลนะคะ ทั้งหมูสามชั้นแล้วก็หมูหมูบดนะคะ หมูสับ
แล้วเราก็จะเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปยัด ในดอกแคนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตผสม
ตอนนี้ก็ขยำได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ
เคล้า
นี่ป้าส้มขยำใส่เครื่องให้มัน ไส้อั่วนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ขยำให้มันได้ที่อ่ะมันจะไม่อร่อยป้าส้มจะไม่ทำรสจัดนะคะ เพราะว่า เวลาทอดเสร็จแล้ว ป้าจะทำป้าส้มจะทำคล้ายๆแบบไส้อั่วทอดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ยัดโอเค
พอเรานี่เสร็จเราก็จะเอามายัดกับดอกแคนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ดอกแคเราจะเอาเกสรออกก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ผึ่งให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เอ่อเราเอาดอกสวยๆนะคะ เราก็จะเอา ไส้อั่วของเรายัดเข้าไปในดอกแคนะคะ มือก็ลงแรงลงแรงนะคะ ยัดเข้าไปในดอกแคเสร็จแล้วเราก็จะพับไว้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปนึ่งนะคะ จะพับแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะคว่ำไว้อย่างนี้ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตทำก่อนนะคะ ถุงมือไม่เข้าเข้าท่าเลยค่ะ เห็นชัดไหม จะทำให้ดูอีกดอกนะคะเพื่อนๆ จะยัดเข้าไปให้แน่นนะคะ เอาหมูที่เราปรุงรสเสร็จแล้วเนี่ยค่ะปรุงรสรสชาติจะเหมือนไส้อั่วแต่เราไม่ได้ยัดในไส้นะคะ แล้วเราก็จะพับกลีบดอกนะคะ ป้าส้มเองก็เกะกะมือตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าถุงมือมันใหญ่เกินนะคะ เนี่ยเราจะเอากลีบของเขาอะปิดให้ดีนะคะแล้วเราก็จะวางใส่ซึ้งอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเราจะทำจนกว่านี่จะหมดนะคะเราจะเอาไปนึ่งค่ะ นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกดอกแล้วกันเนาะเนี่ยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ ก็ยัดลงไปค่ะมันจะดอกละพอคำอะค่ะ เป็นงานเป็นอาหารโบราณนะคะ โบราณเหมือนคนทำนี่แหละค่ะ นะคะ เราก็จะเอาไส้อั่วยัดลงไปให้เต็มอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราจะพับกลีบดอกลงมานะคะ พับท่าไหนก็ได้พับไม่ให้เขาออกนะคะ ถ้าเยอะเกินก็เราสามารถเอาออกได้นะคะแล้วก็จะไปนึ่งค่ะ เนี่ย นะคะ โอเคขออนุญาตทำก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งถาดแล้วนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ป้าส้มจะนึ่งมาชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวนึ่งประมาณยี่สิบนาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านมาได้ยี่สิบนาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ สีเขาก็จะคล้ำนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาชิมให้ป้าคิดมาชิมอันหนึ่งนะคะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วแหละ เออ เมื่อไม่ค้ำมาป้าปิดไฟเนาะ จานอะป้า ตอนนี้ป้าส้มก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้อั่วนะคะ ผ่าครึ่งออกมาแล้วน่ากินมากๆค่ะ รสชาติก็ถูกใจป้าส้มนะคะ แต่ถ้าเราจะไปกินตอนเขาเย็นแล้ว คือเราทำอย่างนี้เราใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้นะคะ เวลาจะกินเราจะชุบแป้งทอดอีกที แต่ถ้าเรานึ่งมาใหม่ๆอย่างนี้ เราสามารถรับประทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้อั่วดอกแคป่าของป้าส้มนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะ อาหารรับหารับประทานยากนะคะ สรรพคุณทางยาก็เยอะค่ะ อันนี้ป้าส้มได้มาจากที่ท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวจังหวัดอุทัยนะคะ ได้ได้อาหารป่ามาได้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ